วันนี้วันดีแอดมินจะมาเล่าเรื่องของแม่ยายกับลูกเขยสุดฮอตแม่บัวสอน ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าท่านยังต้องสวยสมชื่อแน่ๆ แม่บัวสอนตอนนี้อายุแค่สี่สิบต้นๆ แต่ต้องเป็นแม่มาเกือบห้าปีแล้ว ตั้งแต่สามีท่านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ท่านอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ในบ้านหลังใหญ่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร บ้านที่ว่านี่ไม่ใช่บ้านจัดสรรใดๆ แต่เป็นเรือนไม้ผสมปูนที่อยู่ริมคลอง ตัวบ้านดูอบอุ่นแต่กลับเงียบเหงาเกินไปสำหรับผู้หญิงที่ยังสาวและสวยขนาดนี้ แม่บัวซอนมีลูกสาวคนเดียวคือน้องแก้ว ซึ่งเพิ่งแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้กับผู้ชายที่ชื่อมิ่ง ไอ้เจ้ามิ่งเนี่ย เป็นผู้ชายที่ดูมีปัญหาตั้งแต่วันแรกที่แม่บัวสอนเห็นหน้าเลยค่ะ รอยสักเต็มแขนสายตาแข็งกร้าวแล้วที่สำคัญ เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำ เรื่องคดีความก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนักหรอกค่ะเป็นคดีที่เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆหน่อยๆ แต่ถึงยังไงสำหรับแม่บัวสอนผู้ซึ่งใช้ชีวิตอย่างสะอาด และตรงไปตรงมามาตลอด ก็ไม่ชอบขี้หน้าเจ้ามิ่งเอามากๆ แต่เมื่อลูกสาวรัก แม่บัวสอนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจยอมรับ จนกระทั่งน้องแก้วต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศกระทันหันเป็นสัญญาหกเดือน เจ้ามิ่งที่ยังไม่มีงานเป็นหลักแหล่ง ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านแม่ยายแทนชั่วคราว จากความไม่ชอบหน้ามันก็เริ่มกลายเป็นความใกล้ชิดที่น่าอึดอัดโดยปริยาย แม่บัวสอนตะคอก นี่เอง ไอ้แก้วที่กินน้ำน่ะช่วยวางห่างอ่างสักหน่อย ได้ไหมว่าเดี๋ยวแมลงสาบมันไต่ขึ้นมา แล้วนี่ผ้า เอาไปเช็ดโต๊ะตรงโน้นซะด้วย น้ำเสียงแม่บัวสอนที่พูดออกมาแต่แฝงความไม่ไว้ใจและความเหนื่อยหน่าย ครับครับ แม่ยาย ผมขอโทษครับ เจ้ามิ่งลุกขึ้นหยิบผ้าแม่บัวสอนกำลังยืดตัวเก็บจานอยู่พอดี เสียงทุ้มต่ำของมิ่งพูดใกล้หูกว่าเดิม แม่ยายไม่ต้องเอื้อมจนตัวโก่งขนาดนั้นหรอกครับ ให้ผมช่วยจัดการให้ไหมครับ มิ่งยืนอยู่ข้างหลังแม่บัวสอนเล็กน้อยเพียงพอที่จะรู้สึกถึงการมีอยู่ แม่บัวสอนหน้าถอดสี ชะงักรีบถอยออกมา ข้าทำเองได้หน้าเองทำส่วนของเองไปเถอะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของข้า นี่แม่ยายดูเพลียๆนะครับ ผมเห็นแม่เก็บนู่นเก็บนี่อยู่คนเดียวมาหลายวันแล้ว ต้องทำตัวไม่ให้ว่างใช่ไหม ถามจริงๆ แม่ยายเหงามากไหมอาการมันฟ้อง คำถามที่ตรงไปตรงมาจนน่าตกใจที่เอ่ยออกมาจากปากของเจ้ามิ่ง แม่บัวสอน หันมาเผชิญหน้าสายตาเต็มไปด้วยความระแวดระวังแต่ก็มีความเปลี่ยวเหงาซ่อนอยู่ เอง การอยู่คนเดียวมันก็เรื่องปกติของผู้ใหญ่ ข้าอยู่มาได้ตั้งนานแล้ว เอ็งถามคำถามแบบนี้หมายความว่าไง ผมไม่ได้คิดไม่ดีนะครับ ผมแค่ เห็นแม่ยายนั่งมองจอทีวีว่างเปล่าอยู่คนเดียวบ่อยครั้งทุกคืน บางทีมันก็เหมือนว่า แม่ยายไม่ได้อยากให้ใครเข้าใกล้ แต่ก็ไม่อยากอยู่คนเดียวเลยจริงๆ เจ้ามิ่งจ้องตาแม่บัวซอนอย่างตรงไปตรงมาสายตาเขาไม่ได้ดูหยาบคายแต่มันเต็มไปด้วยความเข้าใจคนโลกมืด แม่บัวสอน เสียงแผ่วลงความไม่พอใจหายไปแต่ถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียดที่เข้ามาแทนที่ นี่เอง อย่าพูดจาที่มันล้ำเส้นนะ ถึงยังไงเราก็เป็น แม่ยายกับลูกเขยกัน เจ้ามิ่ง ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกหนึ่งก้าวแต่ยังรักษาระยะห่างที่ควรเป็น ครับแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นลูกเขยของแม่ยาย ผมก็เป็นคน ที่เคยเห็นคนเดียวดายมาเยอะ ผมมองออกว่าใครที่กำลังซ่อนความรู้สึกเอาไว้ข้างในนั้น ความแข็งแข็งของแม่ยายนะ มันปกป้องอะไรไว้เหรอครับ ความกลัว หรือความอยากมีใครมาเคียงข้าง แม่บัวซอนหลับตาลงช้าๆเหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างข้างใน เมื่อลืมตาขึ้นมา เธอไม่ได้มองเจ้ามิ่งแล้วแต่มองไปยังช่องว่างระหว่างพวกเขา ข้าว่า เอ็งควรจะกลับไปนอนได้แล้วนะดึกมากแล้ว และข้าก็ไม่ได้อยากให้ใครมา เข้าใจข้าให้มากเกินไป ลดมือลงช้าๆแต่ยังยืนอยู่ที่เดิม ครับ ผมขอโทษที่ทำให้แม่ยายไม่สบายใจ แต่ถ้าแม่ยายรู้สึกว่า มันหนักเกินจะแบกคนเดียว เล่าให้ผมฟังได้นะครับ เจ้ามิ่งทิ้งท้ายก้มศีรษะแล้วเดินออกจากห้องครัวไปอย่างเงียบๆแม่บัวซอนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือทั้งสองกำแน่น เธอค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสหน้าอกตัวเอง บริเวณที่หัวใจกำลังเต้นถี่ เธอไม่ได้โกรธ แต่กำลังสับสนกับความรู้สึกที่ถูกเปิดโปงอย่างไม่ทันตั้งตัว ในคืนนั้น บ้านริมคลองที่บ้านแพ้วก็ยังคงเงียบเหงาเหมือนเดิมค่ะ แต่ในความเงียบนั้น มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกของคนสองคน ที่ถูกความเหงาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ค่อยๆดึงดูดเข้าหากันทีละน้อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดที่ผิดทาง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วจริงๆ หลังจากคืนนั้น บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไปจนน่าอึดอัด แม่บัวซอนพยายามหลบหน้าเจ้ามิ่ง แต่ไอ้ความพยายามหลบนี่แหละข้ามันกลับทำให้การเจอกันแต่ละครั้ง มันยิ่งมีความหมายมากขึ้นกว่าเก่า แม่บัวซอนยังคงทำตัวแข็งกระด้าง แต่ทุกครั้งที่เจ้ามิ่งเข้ามาใกล้ เธอก็รับรู้ได้ถึงไอร้อนที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาเป็นระยะ ไอความร้อนที่เหมือนจะเผาผลาญความเย็นชาที่เธอสร้างขึ้นมาตลอดหลายปีที่สะสมมา ช่วงกลางวันแสกๆที่เรือนเพาะชำหลังบ้าน แม่บัวซอนกำลังรดน้ำต้นไม้สวนมิ่งกำลังซ่อมหลังคาโรงจอดรถที่รั่วเป็นรู แม่บัวซอนจัดกระถางบอนสีอยู่ในเรือนเพาะชำใกล้ๆ เจ้ามิ่ง ตะโกนลงมาจากหลังคา แม่ใหญ่ครับ ไอ้ตรงเสาตรงนี้มันเริ่มผุพังแล้วนะครับ สงสัยต้องเปลี่ยนไม้นะครับไม่งั้นมันจะล้มใส่รถเอาได้นะ แม่บัวซอน เงยหน้ามองด้วยสายตาไม่พอใจ เอ็งก็พูดไป เปลี่ยนไม้ใหม่มันใช้เงินนะ ข้าไม่ใช่เศรษฐีนีมีเงินถุงเงินถัง ผมไม่ได้หมายถึงตอนนี้หรอกครับ แค่อยากให้รู้ไว้เฉยๆว่า มันรอไม่ได้แล้วนะ เหมือนกับบางเรื่องในชีวิตนั่นแหละครับ เจ้ามิ่งจงใจพูดให้ตีความได้หลายอย่างแม่บัวสอนชะงัก มือที่กำลังจับดินอยู่ แม่บัวสอน กลับไปสนใจกระถางอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมาสอนข้าเรื่องชีวิตหรอกเอง เอาเวลาไปซ่อมหลังคาให้เสร็จก่อนเธอก่อนที่ฝนจะมา ทันใดนั้นเจ้ามิ่งกำลังก้าวพลาดบนหลังคา ทำให้กระป๋องสีที่เขาถืออยู่ร่วงลงพื้น กระป๋องนั้นไม่ได้โดนแม่บัวสอน แต่สีขาวขุ่นๆมันสาดกระจายไปถูกต้นบอนสี ที่แม่บัวสอนห่วงมากที่สุด แม่บัวสอนตาขวาง อุทานออกมาด้วยความตกใจและโมโหสุดขีด ตายจริง ไอ้มิ่ง เจ้ามิ่ง รีบปีนลงมาอย่างรวดเร็วสีหน้าตกใจและรู้สึกผิดจริงๆ แม่ใหญ่ ผมขอโทษครับ ผมไม่ทันระวัง ให้ตายสิ แม่บัวสอนย่อตัวลงดูต้นบอนสีที่ถูกสีเปรอะ มือของเธอสั่นเทาด้วยความเสียดายและความโกรธ แม่บัวสอน เสียงสั่นเครือ ต้นนี้ ข้าเลี้ยงมันมานานกว่าอายุเองอีกนะ ทำไมเองถึงได้ ทำอะไรไม่รู้จักคิดแบบนี้ เจ้ามิ่งคุกเข่าลงข้างๆแม่บัวสอน เขาพยายามเช็ดคราบสีด้วยผ้าที่เปื้อนฝุ่น มือของเขาใหญ่และหยาบกร้าน เขาพยายามอย่างอ่อนโยนที่สุด ผมขอโทษจริงๆแม่ยาย ผมจะหาต้นใหม่มาให้คุณ ผมจะ มือของมิ่งที่กำลังเช็ดใบไม้ บังเอิญไปแตะโดนหลังมือของแม่บัวสอน เป็นการสัมผัสเพียงชั่ววินาที แต่เหมือนมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงแล่นผ่านทั้งคู่ แม่บัวสอน สะดุ้งเฮือก ดึงมือกลับทันที หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าตอนที่เห็นสีสาดใส่ต้นไม้เสียอีก ไม่ต้องยุ่ง ข้าจัดการเองได้ เธอกำลังจะลุกขึ้น แต่เพราะคุกเข่าอยู่ใกล้กันมาก ตัวเธอเลยเซไปข้างหน้าเล็กน้อย หน้าผากของเธอไปชนเข้ากับไหล่ที่แข็งแกร่งของเจ้ามิ่ง เจ้ามิ่ง ไม่ได้ขยับหนี เขานิ่งไปเหมือนถูกสะกด ได้แต่สูดดมกลิ่นดอกไม้อ่อนๆจากเรือนร่างของแม่ยายที่สัมผัส แม่ยาย คุณไม่เป็นอะไรนะครับ แม่บัวซอนรับรู้ถึงความแน่นของกล้ามเนื้อใต้ผิวเสื้อของเจ้ามิ่ง ความอบอุ่นที่แผ่ออกมา ความใกล้ชิดที่อันตราย เธอรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก รีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วที่สุด เธอเดินห่างออกมาหลายก้าว ข้า ข้าไม่เป็นอะไร เอ็งไม่ต้องมาแตะต้องข้าอีก เจ้ามิ่งเงยหน้าขึ้นมองตาม สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวั่นไหว ความปรารถนาที่เก็บไว้มันเกือบจะทะลักออกมา ทำไม แม่ยายถึงได้ รังเกียจผมขนาดนั้นล่ะครับ แม่บัวสอน เธอไม่ได้ตอบด้วยคำพูด แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความรังเกียจ และความรู้สึกที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมา นี่เอง เอ็งอย่ามาพูดจาล่อแหลมนะ ข้า ข้ามีลูกสาวแล้ว ลูกสาวข้าเป็นเมียเองนะ เจ้ามิ่งลุกขึ้นยืนช้าๆ ร่างกายสูงใหญ่ของเขาทำให้แม่บัวซอนดูตัวเล็กไปถนัดตา ผมรู้ครับ ผมไม่เคยลืมเลยว่าแก้วเป็นเมียผม แต่แม่ยายก็ไม่เคยลืมใช่ไหมครับ ว่าแม่ยายเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คำพูดนั้น เหมือนมีดที่กรีดลงไปในส่วนที่อ่อนไหวที่สุดในใจของแม่บัวสอน ความเหงาที่เธอซ่อนไว้มันถูกเปิดออกหมดเปลือก แม่บัวสอน เธอตัวสั่นเทา ไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพราะควบคุมตัวเองไม่ได้ เอง เจ้ามิ่งเอง เขาไม่เดินเข้ามาใกล้ แต่ใช้สายตาในการสื่อสารแทน ผมไม่ได้ต้องการทำอะไรให้ผิดไปจากที่ควรจะเป็นครับแม่ยาย ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่า ผมมองเห็นคุณ ในแบบที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ควรจะถูกมองเห็น ขออภัยเนื้อหายาวหน่อยกำลังเข้มข้น แต่เรื่องราวแม่ยายบัวซอนกับเจ้ามิ่งลูกเขยชวนหัวใจเต้นแรงแบบนี้กำลังมันห้ามพลาดตอนหน้า ตอนจบ